เนื้อหาของตัวอย่างสินสินค้าหรือบริการหรือ service ที่เราได้ให้บริการลูกค้าไปแล้วเราจะลงรูปนะคะ ที่ผิงคัดลอกข้อมูลออกมาจากใน Facebook เนี่ยก็คือเอามาลงไว้ตรงบทความนะคะ ซึ่งก็จะมีหมวดหมู่บทความอยู่ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ที่ไม่เกี่ยวผิงก็จะลบออกนะคะ ของเราจะมีเนื้อหาแค่แบรนด์เอเชียกับแบรนด์ยุโรปนะคะ พอเราจะเพิ่มสินค้าหรือว่าตัวอย่าง product ที่เราได้ service ลูกค้าไปนะคะ มันก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เลือกบทความทั้งหมดตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเพิ่มเนื้อหาค่ะ พอเรากดเพิ่มเนื้อหา มันก็จะสามารถสร้างรายละเอียดขึ้นมาได้ ก็จะมีรูปปกบทความที่จะเหมาะกับการเป็นแนวนอน หรือจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อเนื้อหาลงไปประมาณนี้ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ แล้วก็ใส่รายละเอียดของ service ของเรา แล้วก็ contact นะคะ ตรง เอส อี โอ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการให้ลูกค้าหรือคนที่ตั้งคำถามหรือค้นหามาเจอเรา เราก็ใส่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ใส่ข้อความที่เราต้องการ เช่น กล้องติดรถยนต์ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคอมมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วย keyword คำถัดไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ข้อมูลเฉพาะตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้า เอส อี โอ เรา เอส อี โอ มันสามารถดึงรายละเอียดจากเนื้อหาด้านบนได้ แล้วก็ใส่แค่ตรง tag และ เอส อี โอ มันจะสร้างอัตโนมัติเองค่ะ ตรงนี้ก็เป็นรูปภาพประกอบ ถ้าเรามี สิบ รูปเราก็ใส่ไปเลย สิบ รูป อัปโหลดตรงนี้ได้เลย กด browse แล้วก็เลือกจากในคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ของเรานะคะ สามารถทำใน iPad ก็ได้ ทำในไหนก็ได้ เสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่นะคะว่า Service หรือ Product ของเรา ตัวนี้มันอยู่ในหมวดเอเชียหรือยุโรป แล้วก็กดบันทึกก็จะเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตัวอย่างเว็บไซต์ที่เราจะดูเราสามารถกดดูได้ตรงนี้เลยนะคะ View Site มันก็จะขึ้นตัวเว็บไซต์ของเราขึ้นมา แบบนี้ค่ะ แล้วหมวดต่างๆ ถ้าดูในแท็บเล็ตนะคะ หรือ iPad โทรศัพท์ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงผลงานของเราก็จะมีแบรนด์เอเชีย แบรนด์ยุโรป ตรงนี้เราสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ซึ่งบางรายการก็จะมีแต่รูปนะคะ ที่ลงไว้อาจจะมีรายละเอียดบ้างนิดหน่อย แต่ผิงจะปิดท้ายด้วยข้อความเกี่ยวกับ contact ที่ให้ลูกค้าสามารถติดต่อเราได้โดยตรงตรงนี้ข้างล่างทุกอันค่ะ